สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการดึง private key นะครับ เพื่อนำ private key เนี่ยนะครับไป import ยังกระเป๋าหลักของเรานะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆว่าตอนนี้นะครับเรามีกระเป๋าหลักอยู่หนึ่งใบนะครับ แต่เรามีหลาย ไอ ดี นะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าหนึ่ง ไอ ดี จะต้องมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องไม่จำเป็นนะครับ เราเพียงแค่มาดึง private key จาก user นั้นๆนะครับ แล้วก็ไป import เข้ายังกระเป๋าหลักของเราได้เลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า กระเป๋า MetaMask ของเราหนึ่งใบนะครับ แล้วเราก็จะมีนะฮะ user หลักของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะไปดึง user อื่นนะครับ มาซ้อนในกระเป๋า MetaMask ของเราได้ด้วย ก็คือ หนึ่ง กระเป๋า MetaMask สามารถมีเลขกระเป๋านะครับ หรือว่า ไอ ดี ของเรานะครับ หลาย ไอ ดี อยู่ในกระเป๋า MetaMask ได้นั่นเองนะครับ ที่ต้องอธิบายแบบนี้เพราะบางคนเนี่ยอาจจะงงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องใหม่นะฮะกับนักธุรกิจบางท่านที่ไม่เคยทำสกุลเงินมาก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับมาดูขั้นตอนการดึง private key นะครับ ดูตามภาพเลยนะฮะ กดจุดสามจุดได้เลยนะครับ ช้าๆครับ แตะที่จุดสามจุดได้เลย จะมีคำว่า show private key เป็นรูปกุญแจครับ แตะครับ เราเพียงแค่ใส่รหัสของเราให้ถูกต้องตามที่เราตั้งไว้นะครับ ใน user นั้นๆนะครับ แต่ละ ไอ ดี เราจะมีรหัสเฉพาะของเราอยู่แล้วนะครับ ที่เราตั้งไว้ ใส่รหัสให้ถูกแล้วก็กด next ได้เลยนะครับ ถ้ากดผิดหรือใส่รหัสผิดนะครับ มันก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้เลย เราก็เพียงแค่ลบนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กด next ต่อไปได้เลยนะครับ ดูตามคลิปวิดีโอได้เลยครับ ใส่ให้ถูกนะครับ กด next ครับ ขึ้นแถบสีฟ้าอย่างนี้เราก็กดแช่เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีรูปสีขาววิ่งวนไปรอบกุญแจเห็นไหมครับ มีรูปกุญแจกดแช่ครับปื๊ดแบบนี้นะครับ ก็จะโชว์ private key ขึ้นมาแล้ว เราก็เพียงแค่กดคำว่า copy to clipboard ได้เลยนะครับ ระบบโทรศัพท์ก็จะทำการ copy หรือจำ private key ของเราไว้แล้วนั่นเองนะครับ เราก็เพียงแค่นำ private key อันนี้นะครับ ไปยังกระเป๋าหลักของเราแล้วก็ import เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เพื่อให้หลายคนได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ติดตามดูตามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับ เมื่อเรานะครับได้ private key จาก user นะครับ ที่เราต้องการจะมา import ไว้ในกระเป๋าหลักของเรานะครับ อันนี้คือหน้าตากระเป๋าหลักของผมนะครับ ก็คือ M พันล้านนั่นเองนะครับ แต่ผมต้องการที่จะเอานะครับ กระเป๋าของ ไอ ดี อื่นมาใส่ไว้เพียงแค่กดปีกกาครับ แตะที่ปีกกานะครับได้เลย นะครับ ตามคลิปวิดีโอนะครับ ช้าๆนะครับ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะ ดูไม่ทันกันนะครับ แตะนะ ขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ กดคำว่า add account or hardware ได้เลยนะฮะ แตะปุ๊บนะครับ ให้เลือกบรรทัดที่ สอง ตรงคำว่า import account แค่นั้นเอง แตะเข้าไปครับ พอเราแตะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ มีช่องสี่เหลี่ยม เรา copy private key มาแล้วเมื่อกี้นะครับ กดแช่แล้ววางได้เลย นะครับ นี่คือหน้าตาของ private key นะฮะของ ไอ ดี อื่นนะครับ เราก็กด import ครับ พอ import ปุ๊บนะครับ จะขึ้นเครื่องหมายสัญลักษณ์แบบนี้กดกากบาทกลับได้เลย อ่านะครับ พอเรา import เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไอ ดี อื่นนะครับ หรือว่ากระเป๋าใหม่ นะครับ ก็จะมาอยู่ในกระเป๋าหลักของเราแล้ว ฟังดีๆนะ เรามี MetaMask นะครับ ที่เป็น ไอ ดี หลักของเราอยู่แล้ว แต่เราอาจจะมีอีกหลาย ไอ ดี นะครับ เราก็แค่มา import ซ้อนไว้ใน MetaMask หลักของเรานั่นเองนะครับ ฉะนั้นวันนี้ MetaMask หนึ่งใบนะครับ เราจะมี ไอ ดี กี่ ไอ ดี ก็ได้ นะครับ เราก็ใช้วิธีนะครับ ไปเอา private key แล้วก็มา import นะครับ หมายความว่า หนึ่ง กระเป๋า MetaMask นะครับ สามารถที่จะไปเอากระเป๋านะครับ อีกหลาย ๆ ไอ ดี มาซ้อนได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ การที่เรามีธุรกิจนะครับ หรือในการสมัครบางคนอาจจะมี ไอ ดี เยอะนะครับ เราก็สามารถที่จะ import เพื่อซ้อนกระเป๋านะครับ ใน หนึ่ง MetaMask นะครับ ใบเดียวได้เลย นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วทีนี้เวลาเราอยากจะดู นะครับ user อื่นนะครับ เราก็เพียงแค่ไปกดปีกกาด้านบนนะครับ มันก็จะขึ้น นะฮะชื่อกระเป๋าให้เราก็สามารถที่จะสลับใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก นะครับ